สวัสดีครับผมพบพอกับทีมงานบ่าวญ้อคนโก้ มาอีกแล้วครับพอกันไม่
เราเลี้ยง
มัดมาดไม่ไม่มัดมาดเลยมื้อนี้ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่มาโฮมกันอยู่นี่มัดเออค่ำมาแล้วสี่โมงแล้วเครื่องแล้วเปรี้ยวปากพันว่า เออ
เธอบอกสองเก้าเอ้ย
คืมฟ้าคืมฝนอีกพี่น้องมื้อนี้มีเมนูเด็ดแต่เนาะเตอ เมนูเตอมื้อนี้
ต้มปลาพี่ไอ้
โอ้ว้าย
จักเป็นอะไรเด้อปลาพี่ไอ้เบิ่งเอาพี่น้อง
ปาดตัวพี่น้องเบิ่งก่อน
ติดตามตอนต่อไป
ปาดซื้อกันกับปลานิลมันบ่เป็นแต่หัวหน้า
ปากกาปากกาเนี่ยครับ
ปากกาใหญ่ว้าโธ่ปลาพี่อายอีหลีพี่น้องพุ่นอ่ะ
ครับปากกาใหญ่ บ่แม่น บ่แม่นปลานิ่นเนี่ย
สูตรสูตรตาไส้นี่ได้การสามสี่ตอนแล้วแล้วโลตัวนึงหั่น มันจังบ่มุน เนาะบ่ต้องไปคนมันเลยเพิ่นว่าสูตรต้มปลาบู่ ปลาพี่ไอเนาะ เออเสร็จแล้วยกรอไอ้เจ๊ก
อืม
ยกละ
ยกไปสังเห็นนี่
เอายกอันหม้อไปค้างขนาดค้างแล้วเนาะ
เออค้างแล้วค้างแล้ว
เอ อ ว่ายกเตือสันติ
ยกขาเหรอ
เออ เอาใส่จะได้หัวหน้านี่อันนี้ก็ใส่ได้อะพักสั่งบัตรสุดท้ายเนาะ นั่น มะเขือเทศเป็นแต่ยักใส่กระตุนลงไปพี่น้อง บ่มันคนตนได้เนาะ เออปลาบูนะ ปลาบูเข้ารอบดอกพี่น้องเอ้ยหูขนาดอะไรกินปลาบูแล้วบ้านนี้ อ่ะบัดนี้เซฟเตอร์กำลังทำการ กินคั่วเห็นมาหลายมื้อแล้วแล้วเบื่อเนาะเบื่อคั่วเห็นแล้วมากิน
ลูกปลาพี่ไอ้
เออกินปลาพี่ไอปลาบู่ทอง
บ้านบ้านคือตาเจอประคอง
เออโถคักคักคักพี่น้อง
ใช่บ่คำเปียกใส่บ่
อืมเอามีมะขามมีบ่
นี่ครับ คำเปียก
ขามเปียก
อยู่บ้านคนเลยเนาะเดี๋ยวเอามาครับ
อันนี้นะ พริก
ปลาบูเขาล้มมันจะจังเอ้ยกินได้วะซะ
ไป
อืม
เอาเอาเอากำลังใส่มะเขือเล่นมะเขือเทศพร้อมเนาะ
กินยังแล้วมันจะมองอย่าง
เอาไหน
เออโถเซฟตื่นแล้วสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ยัง
ปลาบู
ขนาด
อันนี้ปลาบูเข้ารอบมันปลาบูตกรอบเด้
<laughs> ฮอดรอบสิงผู้นั้นนี่นะ เนี่ยสิงแล้วบ้านี่บัตรซิมสุดท้ายมันได้ชนะเลิศมันชนะ
เออ
เออโอ้ได้การมีความเว้าเนาะ เอาถ้าเบื้องตอนพอแล้วพี่น้อง ตอน เติมหม้อเดือดๆพอแล้วครับบัดนี้ รอหม้อเดือดอยู่ตอนนี้ เทลงไปเอ้ยเข้าท่าแล้วบัดนี้ ได้เวลาลงหม้อแล้วบัดนี้พี่น้อง
มันจะลงหม้อไม่นัก
ป๊าดโถ
มึงปากกาไงพี่น้องลงหมอก่อน
ป๊า ดเออมันโดดลงเองไม่ได้หรอ
มันตายแล้ว
<laughs> โอ้ย มันก็มันเป็น
ตามด้วย
แล้ว
ปลาพี่ไอ้
มันจะได้เวลาลงหม้อนะไม่นักหรอ
อ๋อแล้วตัด บ่ขาด
มันเขาจะว่าดังมันมันก็จะมีคนกินอยู่นี่
อ๋อเบิดเมี่ยงมัน
ฮะ เอ๊ะจังไหนจะสิกินหมดนี่
ฉันได้กินเหลือพี่น้องมึงบัดนี้
กินเหลือ ป๊าดโถ
ปลาพี่ไอ้กับพี่ไอ้บัดนี้
ปากกระลงรถซะผู้กลายเป็นลงรางคนท่ามเด้
น้องเมียบ่มานำเนาะ มาแต่พี่ไอ้
โอ้โถ
เด้อ
ขนาดขนาดพี่น้องเอ้ยรอแต่ตอนสุกแล้วก็ไปพุ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ตั้งโต๊ะพุ่นแล้ว อ๋อคอยติดตามบัดนี้ เออสุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตักแล้วพุ่นแล้วไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ตอนนี้บุ้งแม่น้ำหม้อพี่น้องพี่น้อง ขนาดพี่น้องเอ้ยปลาบูทองปลาบูเงิน เอาเอาแก้วไปเพื่อพันก่อนพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ต้มปลาบูปลาบู
ปลาบูเข้ารอบเด้
เฮ้ยหัวหน้าพันก็มาแล้วพี่นี่เออหัวหน้าต้อยเขาก็มาแล้ว
เป้อ่ะ
พระเอก
ส่ง
เออหัวหน้าต้อยหัวหน้าตุ้ยเนาะหัวหน้าซ้ายหัวหน้าติ๊ก ยังขาดอีกอยู่นี่มีคู่ขาดอยู่นี่ขาดอยู่เนาะ สมาชิกขาดอยู่หลายคนอยู่ด้วยนี่ เอาซิมมือดูหัวหน้าซิมซิมซิม
สมาชิก เข้ามาแสวงเลย
ซิมซิมซิม
ชิม
เออซิมนะกินเลยแล้วบ่ได้ซิมซื่อๆแล้วหัวหน้า
ชิมชิมเนาะ
กินกินกิน
มันเด้งขึ้นมัน
กินใส่บ่ได้เด้อหัวหน้าได้ซิมนะ
ชิมใส่อยู่แล้วมันเสียบ แม่นบ่ฮึ
มีคนจองนะมีคนจอง
คำคำซิมใส่ก่อนก็แปลว่าผู้หันเสียเราคนน้อยนึงเนาะ
โอ
เออไอ้พาสิม้ใส่มีคนจองเลยเด้
<laughs> มีความแม้ดิแม่นบ่เตอ
มีคนจองเลยใส่
อ่า อ้าว
เอาเร็ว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 ไทยได้ไทยได้เสียเส้นปากเลยนี่
อ่าอ่า นี่แหละ ครับนี่แหละพูดเสื้อแดงนี่แหละครับเข้าพรรษาได้มือเดียวเข้าไปบุมีเพื่อนเลยออกเลย
โอ้ยงอกพุ่นงอกพี่นั่งอยู่ผู้เดียวตูมุงอยู่
ไปตัวเต้
ไหวไปหนาว่ะ
เออเข้าเตอ
ปานตะกดเนาะ
เราพี่น้อง
เข้าเตอมือคำมือเดียวอะไรเนาะ
ซิมซิมต้มป่าน้องเมียก่อนพี่น้องเอ้ย
เออเอา
แซ่บเลยมึงพี่น้อง
มาเด้ลิเด้
ไปโลด
อืม
ห่อนห่อนห่อนนั่น
แซ่บ
ขักกังหาเลย
อืม
วันตะกดเข้า
ให้ต้มหมูกักเนี่ยว่ะ
กินเหล้ากินเบียร์
นี่เนี่ยนี่เดี๋ยว
คักคัก
อ้างไล่
เซียนเตอร์
คักคัก
แล้วเลย
เซียนเตอร์สุดยอด
แน่นอนแน่นอน
อืม
มาพี่น้องมาต้มปลาปลาน้องเมียเนี่ย บูเลย
บู ปลาบูเข้ารอบเด้นี่บ่แม่นปลาบูตกรอบเด้
เออ <laughs> เอาบูบูตกรอบเดี๋ยวไม่ได้กินไหมเหรอ
อืม
ก็มันเข้ารถแน่นอนเขาเป็นของเขา
บูซีพีบ่
มันถึงรอบสิงพุ่นแล้วนี่
เออ
เออมันได้อยู่ค่ายนี้อ่ะ
รอบสิ่งเลยนี่
เดี๋ยวมันตกรอบเลยจะได้เอามาขายกิน
<laughs> คำมันตกรอบไม่ได้กินไหมล่ะนี่ แม่นเลยเนาะว่าไปอีกก็หลายอย่าง อ่าแต่ใส่สุดพี่น้องมันเบิ่งเลย ได้ยกหรอยกกันแม่จะกินน่ะ
ยกเลยยกเลยคุณนั่นนั่นเอาไหม
เอา อืมคักคักคัก
เรียบต้องอยู่ตรงนี้
อืม
เป็นเธอ
ร้อยห้าบาท
ไอติมไอติมมันนึง
ร้อยสาม
โอ้พ่อครัวมัน
อ่ะ ปิดคลิปปิดคลิปไป
ครับพี่น้องเอ้ย
ปิดคลิปก่อนปิดคลิป
มาได้พี่น้องมามามา
อืม
ชิมหลักคักมายังเลย
บ่ไหวแล้ว
มามา ต้มนี่
พ่อครัวมัน
ที่ที่นาจี
บ่แม่นพ่อครัวหัวป้าเด้
ที่นาจะหาแล้วต้มแปลกๆมาให้สู้พี่น้องให้
พ่อครัวหัวงอก
ฮะ
เบิ่ง
มือเดียน พวกผู้ขัวป่าเนาะ
โอ้คักคัก
อืม อืม
พี่น้องเลย
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละเนาะหมดบ่ไหวเด้อกับเจ้ากินอ่างไล่เลยพี่น้อง
อืม
มามามาพี่น้องไอ้ไทยอยู่บ่ได้กินเลยบ่ทันหมู่เด้อ
นี่นี่ <laughs> อ่าแค่นี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับเด้อตอนนี้ก็
บ่ทันน้องเมียตายเด้อ
ผู้ติดตามก็ใกล้ลักห้าร้อยนี่แหละครับอืมจากปันเลยจะฮอดพันเนาะอืม ฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เอ่อก็ฝาก TikTok อีกเด้อครับเด้อ TikTok ก็มีบ่าวญ้อริมโขงคือกันนะครับ ฝากกดติดตามเข้าไป
กดติดตามตัวจ้า
กดเข้าไป
มีแต่คน
สวัสดีครับผม
โทรมาหากูก็ตายห่าแล้ว
มีหลายรายการนี่หรอก
นั่นไหม
สวัสดีครับผมพบพอบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้องวันนี้กับ ท้องฟ้าเพราะโธ่แจ่มใสขนาดแดดขนาดอะไรมันนี่พี่น้องเอ้ย พยายามรอบมายามข้ามาก็ได้เจ้านึงพี่น้อง อันนี้ปลายามรอบ ยามรอบได้ปลาเข่งน้อย กับปลาเก้งพี่น้อง ได้สามตัว เก้ข้าก็ได้ลังเดียว น้องเอ้ย เดี๋ยวหาอันนี้มาเอากุ้งก่อนพี่น้อง เออ เขาได้กุ้งเลยแก่ขาได้ลังเดียว ได้ค่าสามลังนึง แล้วก็ลงใส่สามลังครับพี่น้อง เออ กุ้งเด้อ บ้าได้รับนึงไปแล้วพี่น้องเอ้ยเผื่อ ล้างข้างๆก่อนแม่ ปลาข้าวน้อยๆนี่ก็มกพี่น้องเนาะ เจียวกินเช้าพอดีเลยพี่น้องเลย มีคนเดียวพอดี มีได้คนพันนาบ่พอกันกินเนาะ วัดพี่น้อง โอ้ได้กะ กุ้ง